นี่เด้อพี่น้อง หน่อไม้ต้มเสร็จแล้วเราก็สิมาย่องยานางแล้วนี่พี่น้องนี่ ย่องยานางสดๆเลยเด้อ เดี๋ยวสิพาย่องยานางก่อน ยานางเราก็ต้องทำสดๆ ย่องยานางก่อนเด้อ ไปหายานางมาเมื่อกี้นี่ ย่องยานาง ย่องยานางนี่มีต้องมีเสื้อถุงมือเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ วันนี้อากาศร้อนมากเลย ร้อนมาสองมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนแรกว่าฝนตก ปกเป๊กปกเป๊กมาแล้วผัดเซา ฝนก็ได้ น้ำยานางกันแล้วเด้อพี่น้องเคี้ยวลืมๆนี่เอามาเสือเนาะ เราก็ใส่น้ำยานางลงไป เนี่ย ใส่น้ำยานางลงไปเขียวๆ หน่อไม้เราก็ต้มสุกแล้วเนาะ ใส่น้ำยานางลงไป เปิดแก๊สก่อน ตามพริกใส่ได้พี่น้อง ใส่ ใส่อีกยังไม่มีพริก ตำพริกใส่ ก็ไม่ใส่หม้อ สูตรเด็ดคือเก่าพี่น้อง สูตรล้างครก ล้างครกแม่บอกว่าแกงอะไรก็แล้วแต่ล้างเอาน้ำล้างครกใส่มันจะแซ่บ สูตรสูตรของแม่ แม่บอก ใส่เครื่องปรุงเนาะ เครื่องปรุงแล้วก็มี ผงนัว ผงนัวก็หนึ่งช้อนชา ช้อนน้อยได้นี่พี่น้องมีแม่ช้อนใหญ่ได้นี่ ก็ ซีอิ๊วขาว ใส่ไปก่อนแล้วก็ค่อยชิมก่อน ชิมก่อนว่ามันจะแซ่บหรือไม่แซ่บ แล้วก็ปลาร้า ยายเราออกมีมากกะพี่น้องมีมีมีคำนวณว่าต้องใส่เท่าไหร่ ใส่ไปเลยแล้ว ชิมก่อนว่ามัน สุกและจ้าใส่ผักอีตูได้เลย เนี่ย ใส่ผักอีตูได้เลย มาเด้อมากินด้วยกันเด้อ แก๊สแล้ว ปิดแก๊สแล้ว นี่ก็ตัก สุกแล้วพี่น้องพี่น้องนี่สุกแล้วสุกแล้วเนี่ย แซ่บๆคลิปนี้ก็คือแกงหน่อไม้ ขอปิดคลิปได้พี่น้องคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่เนาะคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ มากินแกงหน่อไม้แซ่บๆเด้อ นำกันเด้อจ้าสวัสดีจ้า